ไก่ทองตามชาละวันละเว้ย
เอาละจะยิ่งกว่าไก่ทองตาชาละวันหรือไม่โถไก่ทองบ้านไทยมาโถเมืองนครพนมจะหนีได้ตลอดปลอด ถ้าใบพายชี้ฟ้าชี้เทวดาเนี่ยหมายความว่า ยังไม่พร้อม แต่ถ้า
มันลงน้ำ
ลงพายทั้งสองลำนะครับ
แล้วก็เป่าลูก
พร้อมที่บางที่ก็เป่านกหวีดที่หลังสวนได้เป่านกหวีด
ครับผม
ที่บ้านเรานี่สมัยก่อนใช้ เอ็ม สิบหก หรือ เอ็ก เค
เออ
แต่สมัยนี้ใช้แต่แป๊ดแป๊ด
แฟนแฟน
แต่ใช้แต่แป๊ดแป๊ด
ใช้ไม่ได้เขาห้าม
หลังคาโบสถ์
มาปล่อยเรืออยู่นี่ไปล่อหลังคาโบสถ์ที่โน่น
นิ่งเลยครับพี่น้อง นางสาววันวิสาจะไม่เอาพายลง
บอกก็ยังไม่พร้อม
พร้อมหรือยังเอ่ยแต่ว่า
ลงหรือยัง
ลูกโพไทรทองนั้นตีกา
เอาแล้ว ลงแล้วพร้อมแล้ว
ลงแล้วทั้งสองลำ
ออกออกออกมาแล้วจ้า
หามาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูที่ว่านางสาววันวิสาไวๆครับดูที่ว่าเที่ยวนี้จะไหวจริงหรือไม่ในเมื่อเจอกับเจอกับลูกโพไซทองครับดูที่ว่าลูกโพไซทองอยู่ร่องน้ำที่สองร่องน้ำฝั่งโน้นครับดูที่ว่าตะกุยตะกายตะกุยตะกายผายได้หรือไม่ได้ในเมื่อเที่ยวนี้นางสาววันวิสาไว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 เที่ยวนี้ดูที่ว่าไม่รู้ว่าไวไวจะติดขอหรือไม่จะติดขอหรือไม่ในเมื่อเจอกับลูกโพไซทองครับว่าแล้วลูกโพไซทองเริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายจะพายหนีจะพายหนีแต่จะหนีได้หรือไม่ได้ในเมื่อในเมื่อนางสาววันวิสาบอกว่าหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปทั้งหมดแรงเมื่อไหร่เสร็จไหวๆแน่นอน
เอา แล้วจะเอาแล้วจะจะไวไวได้หรือไม่ในเมื่อตอนนี้ต้องยอมครับวันยังตามอยู่วันวิสายังตามอยู่วันวิสาไวไวยังตามอยู่ไวไวจะออกในตอนไหนจะออกในตอนไหนพอระยะทางเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ววันวิสาว่ายังไงครับโพไทรทองโพไทรทองออกในนั่นนะตั้งแต่จุดปล่อยออกในตั้งแต่จุดปล่อยเปิดไม่มีหยุดเปิดไม่มีหยุดไล่ตามมาอยู่วันวิสาไล่ตามมาวันวิสาไล่ตามมาพอสีฟ้าสีฟ้าไล่ตามสีเขียวเขียวไม่ยอมเขียวไม่ยอมโพทองไม่ยอมแล้วโพทองเปิดเต็มที่หัวท้ายเปิดหัวท้ายเปิดระเบิดน้ำมาระเบิดน้ำมากระจุกกระจายยิ่งกว่าไก่ทองตามชาละวันละเว้ย
เอาละจะยิ่งกว่าไก่ทองตาชาละวันหรือไม่โถไก่ทองบ้านไทยมาโถเมืองนครพนมจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่แต่เมื่อนางสาววันวิสาไวไวแป๊บสตีกุดพงจาหรือว่าแป๊บซี่แป๊บซี่ว่ายังไงจะตามหมดตามเบียดตามเตียดตามตีตามขยี้ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันไก่ทองโถไก่ทองว่ายังไงแป๊บซี่จะแตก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 แป๊บซี่จะแต เข้าเส้นชัย
น่าจะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
น้องฟังก็น่าจะ ครับผลการตัดสินล่องน้ำที่สองครับล่องน้ำที่สองครับลูกโพไซทองเป็นฝ่ายชนะลูกโพไซทองเป็นฝ่ายชนะครับ ครับข่าวดี
ครับ ว่า
ข่าวดี ผู้จัดการเรือทุกลำครับ ไปรับค่าลากจูงกับเจ้าหน้าที่ได้ณบัดนี้ครับเจ้านาย
อ๋อข่าวดีครับ